เบาหวานเนี่ยบางท่านตรวจเลือดแล้วมาเมื่อเช้าบางคน 90 บางคน 100 บางคน 120 บางคน 80 เอง ตัวเลขไหนที่ชี้ชัดว่าเป็นเบาหวานแล้ว ตัวเลขไหนที่แบบสบายสบายใช้ชีวิตแบบชิลๆลงพุงก็ไม่ลง BMI ก็ไม่เกิน อยากให้อาจารย์อธิบายผลเลือดที่ท่านผู้ฟังได้รับนิดหนึ่งค่ะ
ถ้าท่านยังไม่เคยตรวจหรือไม่เคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานมาก่อนนะคะ และเช้านี้เป็นการมาตรวจเลือดครั้งแรกนะคะ ก็คือว่ายังไม่ได้ทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ ก็คือตั้งแต่มื้อเย็นเมื่อวานนี้แล้วก็ไม่ได้ทานอะไรแม้แต่เครื่องดื่มหวานๆนะคะ น้ำเปล่าๆไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเช้านี้ท่านมาตรวจเนี่ย และพบว่าน้ำตาลของท่านเนี่ยเกิน 120 เท่ากับหรือเกินนะคะ เกิน 125 เท่าหรือ 126 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ก็แปลว่าท่านเป็นเบาหวานแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าท่านมีระดับน้ำตาลไม่เกินนะคะ แต่อยู่ระหว่างประมาณ 110 ถึง 126 ก็แปลว่าท่านกำลังเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานนะคะ เพราะในคนปกติเนี่ยน้ำตาลในตอนเช้าที่ไม่ได้ทานอาหารเนี่ย
ค่ะ
ไม่ควรจะเกิน 110 ค่ะ จะต้องต่ำกว่านั้นลงมา
แต่ที่เราตรวจวันนี้ค่ะอาจารย์เนื่องจากว่าชุดตรวจของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยอ่านค่าได้2แบบคือทานข้าวมาก็ได้
ค่ะ
ก็มีหลายท่านที่ทานข้าวมาแล้ว
ค่ะ
ผลเลือดจะควรอยู่ยังไงคะอาจจะทานข้าวมาตอน6โมงเช้าติดกาแฟดื่มกาแฟไปหรือว่าขนมปังข้าวต้มอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ถ้าท่านเผลอทานอะไรไปแล้วนะคะ แล้วก็มาตรวจน้ำตาลเนี่ย แล้วพบว่าน้ำตาลเกินกว่า 200 ท่านก็เป็นเบาหวานแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าน้ำตาลไม่ถึง 200 นะคะ อยู่ที่ 100 กว่าๆ ท่านก็เป็นพวกกลุ่มเสี่ยงละค่ะ ไม่เกิน 140 นะคะ ก็เรียกว่า เอ้ย ประมาณ 140 ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงละ ก็คือเริ่มจะต้องดูแลและควบคุมเรื่องอาหารนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้กล่าวว่าปัจจัยที่ทำให้เป็นเบาหวาน ก็คือเรื่องอาหารเนี่ย เพราะอาหารเป็นตัวที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
แต่ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ คือการออกกำลังกายนะคะ สาเหตุหลัก2อย่างที่ทำให้คนเป็นเบาหวานมากมายทั่วโลกเนี่ย เพราะเรื่องของกินเกินเดินน้อยอะค่ะ ก็คือไม่ค่อยมีการออกกำลังกาย เพราะงานส่วนใหญ่ของเราเดี๋ยวนี้เป็นไงคะ นั่งอยู่ในออฟฟิศนะคะ จ้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ หรือไม่ก็นั่งประชุมนะคะ สำหรับท่านผู้บริหารใช่ไหมคะ นั่งประชุมนี่แย่ไปกว่านั้นนะคะ มีของว่าง มีของเบรกนะคะ เติมแต่ว่าไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของโรคเบาหวานก็จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ ระหว่างการกินเกินเดินน้อยอ้วนเนี่ยค่ะอาจารย์กับคนที่เป็นเบาหวานจากกรรมพันธุ์อันไหนมันรุนแรงมากกว่ากันหรือว่าอันตรายกว่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะจะรู้สึกสบายใจว่า ฉันเป็นเบาหวานเพราะว่าพ่อแม่เป็นน่ะเนาะ โทษไปเสียรู้สึกว่าตัวเองพ้นผิดไปนิดหนึ่งแต่จะเรียนให้ท่านทราบว่าไม่จริงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักของพันธุกรรมเนี่ยที่ทำให้ท่านเป็นเบาหวานเนี่ยอย่างเก่งก็ไม่เกิน 30% นะคะ อีก 70% ท่านทำตัวท่านเองนะคะก็คือทำให้มีน้ำหนักเกินและท่านก็ไม่ชอบที่จะออกกำลังกาย 70% นี้นะคะที่ทำให้ท่านเป็นเบาหวานสมมุตินะคะว่าท่านมีคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานแต่ตัวท่านเองเป็นคนดูแลสุขภาพนะคะรับประทานอาหารพอเหมาะนะคะเลือกอาหารเป็นและออกกำลังกายสม่ำเสมอท่านอาจจะไม่เป็นเบาหวานเลยในชาตินี้ เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของพันธุกรรมถูกละมีส่วนนะคะเรียกว่าท่านให้มาตรงนี้แต่ถ้าสิ่งที่ท่านให้มาเราดูแลรักษาอย่างดีป้องกันได้ค่ะ
30% จากพันธุกรรมนะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ 70% ก็คืออ้วนเรากินเองเราไม่ได้ออกกำลังกาย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพ
อือฮึ
แต่ถ้าเราดูแลสุขภาพเนี่ยก็จะป้องกันได้
ค่ะ
ค่ะทีนี้ โรคเบาหวานเนี่ย โรคแทรกซ้อนมันมีอะไรบ้างแล้วก็ที่จำเป็นที่สำคัญที่อันตรายที่จะต้องคุยกันในวันนี้ที่จะต้องระมัดระวังอะค่ะ
ค่ะก็คือว่าบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ไหนๆฉันก็เป็นเบาหวานแล้วเนาะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะมันเป็นไปแล้วป้องกันก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่จริงนะคะถ้าท่านเป็นเบาหวานแล้ว ท่านอาจจะไม่ได้เสียชีวิตในเวลารวดเร็วนะคะถ้าท่านหันมาใส่ใจในสุขภาพดูแลเรื่องอาหารและยังไงก็ยังต้องลดน้ำหนักนะคะถ้าท่านยังเข้าข่ายน้ำหนักเกิน แม้ว่าท่านจะเป็นเบาหวานแล้วก็ตาม เพราะการดูแลตรงนี้จะช่วยชะลออาการแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน อาการแทรกซ้อนของโรคเบาหวานเนี่ยล้วนแต่เป็นสาเหตุ ที่ทำให้ท่านเสียชีวิตก่อนถึงวัยอันควร ได้แก่อะไรบ้างคะ โรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ นะคะโรคไตเสื่อมตาบอด นิ้วเท้าขาดเลือดไปเลี้ยงต้องไปตัดนิ้วนะคะหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้ แต่ละโรคไม่อยากได้เลยนะคะแต่อย่างที่คุณสนามชัยบอกแล้วเนาะพอเป็นเบาหวานปุ๊บมันจะยัดเยียดและแถมให้เรานะคะถ้าเราไม่ดูแลตัวเองแต่ถ้าเราดูแลตัวเองอย่างดีควบคุมน้ำหนักอาหารออกกำลังกาย ท่านก็สามารถมีอายุขัยเช่นคนทั่วไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นยังสำคัญนะคะไม่ใช่ว่าโอ้เป็นแล้วช่างมันเถอะไม่ได้ค่ะ